โอ้รถสวย สวัสดีครับ โอ้รถใหม่เหรอ
ไม่ครับ
โอ้ อูไหนครับนี่
ไหนครับ
อูไหนครับ
อยู่ปราสาทครับ
อูปราสาทเหรอ
ครับ
ทุ่งมน โอ้ ราคาเท่าไหร่นี่
60ครับ
600,000 ถูกแท้
แดงแดง
มือสองบิ้วใหม่ป่ะ มือสองบิ้วใหม่ครับ สวยอยู่ดิ195ครับ เตรียมลงบ่อเลยครับคันนี้ ดูครับลายไทเทเหมือนน้องมะนาวเลยนะนี่ <laughs> ลายเสาเล่นแค่สองสีเอง ดูครับ รอชมนะพี่น้องคันนี้ เอา จะได้ลงบอแล้วครับ ปุกกี้ทมเนาะ ปุกกี้มรวยเซ่ป่ะ นี่ คันนี้อู่ช่างแดงนะครับบิ้วใหม่ครับ เอามาบิ้วใหม่600,000ไม่แพงนะ รถมือสองเอามาบิ้วใหม่ครับ สวยอยู่นะ เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้รถแมคโครก็ลงไปข้างล่างเรียบร้อยครับ รอชมว่าเจ้าร็อกกี้ จะขึ้นไหวหรือเปล่า นี่ มา รถใหม่ครับ รถมือสองบิ้วใหม่มันก็เหมือนรถใหม่แหละครับมา เจ้าของบอกว่าแรงครับคันนี้ต้องรอชมครับ ไม่แพงนะ600,000ไปตรงไหนดี600,000ไม่แพงนะคันนี้ การันตีให้เลย บ่อไม่ ใหญ่เท่าไหร่ครับบ่อเล็กๆครับ เป็นบ่อเก่าแล้วก็ขยายนะครับ น่าจะไปขุดฝั่งนู้นเหมือนกัน บุญล้ำ บ้านบุญล้ำนะครับทีมงานบ้านบุญล้ำ มุมนี้ดีกว่านี่แจ๋วเลย ขุดดินเหนียวเหมือนจะต้านนะครับพวกกีตัวนี้ เป็นกับฟันหรือเปล่า ฟันก็แหลมอยู่นะ โอ้โหไม่มีย่ำทางก่อนเลยนะ เอาแบบสดๆไปเลย นี่ เอก ใส่เยอะเหลือเยอะครับงานเหมา นี่ละนั่นละ ไป เอ้ย โอ้โห ไม่ไหวครับ นี่แหละไม่ได้ย่ำทางก่อนไม่ ถอยอีก ไม่ฝืนครับ ต้องใช้สโลว์ครับ โอ้โห เจ้าของรถไม่ยอมครับ เอาขึ้นไหม โอ้โหอันตรายมากโอ้โห ไปไหวครับไหวโอ้ยเกือบไหวครับ เนี่ยมันมีจุดที่มันลื่นอยู่ไง ถ้าอีกรอบหนึ่งน่าจะไหวนะ ไม่เอาไม่เสี่ยงครับเสี่ยงเพลาขาดมาก จังหวะที่มันโดนดินเปียกไอ้นี่นะดินลื่นเนี่ยโอ้โหล้อมันตะกุยแล้ว น่ากลัวจริง ทางใหม่ครับ เอาละครับตอนนี้ ลูกพี่เราก็ขุดออกครับ เดี๋ยวเอาดินแห้งมาใส่ นี่ ไม่อยู่ให้มันรู้ไปครับ เอาละครับเดี๋ยวรอชมพี่ร็อกคันนี้กันบ้างครับ82ลั่นหรือเปล่าเนี่ย มาดูว่าลูกพี่เขาใส่กันกี่ตักครับใส่ไปแล้วครับ2ครับ3 4ร็อกกี้คันนี้ฝาข้างเท่าไหร่นะประมาณ55ครับ ใหญ่อยู่5 6โอ้7ตักงานเที่ยวพอดีเลย7 8 9โอ้10ตักพอดีครับ10ตัก ไป โอ้โหโอ้โห ไหวไหมไม่ไหวครับ อีกรอบหนึ่งไหว เหยียบมาก่อน ไม่ได้เหยียบตัว ว้ย ถ้าเหยียบก็ไปได้อยู่ นี่ครับเดี๋ยวรอชมคันต่อไปครับผม ฮีโน่ครับ มา รอชมพลังของฮีโน่กันนะครับ เสียงถอยนี่เสียงดังฟังชัดครับ สีสวยครับคันนี้ อ้าว โอ้ย โซ่เกือบตกไหม ชมพลังอีซูซุไปแล้วครับมาชมพลังฮีโน่กันหน่อย อันนี้บ่อยังไม่ชันเท่าไหร่ครับแต่ว่ามันเป็นทางใหม่เฉยมันขึ้นยาก เอาละครับเต็มแล้วครับ โอ้คันนี้สบายสบายเลยครับ ยอดครับไป คลิปนี้ผมต้องล่ำลาพี่น้องแค่นี้นะครับ สวัสดีครับต้องไปแล้วครับบ๊ายบายครับ